มาตรการความปลอดภัยของบริษัทเรา ทางบริษัทมีมาตรการความปลอดภัยเพื่อให้คุณลูกค้าทุกท่านมั่นใจนะคะ วันนี้ทีมงานจึงขอรีวิวการตรวจแบบใช้ชุดตรวจ Antigen Rapid Test ที่ทางบริษัทตรวจการอย่างเป็นประจำให้ได้รับชมกันนะคะ ในชุดตรวจจะมี หนึ่ง ไม้สวอป สอง น้ำยาสกัดสำหรับทดสอบ สาม หลอดใส่น้ำยาทดสอบ และ สี่ ตลับทดสอบค่ะ ขั้นตอนการตรวจง่ายๆด้วยตัวเอง หนึ่ง เคลียร์จมูก สั่งน้ำมูกให้เรียบร้อย สอง ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล หรืออาจจะใส่ถุงมือเพิ่มเติมก็ได้นะคะ สาม เขย่าน้ำยาสกัดเล็กน้อยและเทลงในหลอดใส่น้ำยา สี่ ฉีกซองไม้สวับออกและเริ่มแยงเข้าในจมูกซ้าย ให้แยงเข้าลึกประมาณ หนึ่ง นิ้วเท่านั้น หมุน สี่ถึงห้า ครั้ง ต่อด้วยแยงจมูกขวาและหมุน สี่ถึงห้า ครั้ง ต้องระมัดระวังห้ามให้มีเลือดออกนะคะ เนื่องจากไม้สวับมีเลือดผสมจะไม่สามารถยืนยันผลตรวจได้ค่ะ ห้า นำไม้ทดสอบจุ่มลงในหลอดและหมุนวนพร้อมบีบเพื่อให้เชื้อที่เก็บสะสมมาผสมกับน้ำยาได้อย่างเต็มที่ค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาหลอดทดสอบลงค่ะ หก หยดน้ำยาจากหลอดทดสอบลงในตลับทดสอบ สามถึงห้า หยด หลังจากนั้นก็รอผล สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ การอ่านผลและแปลผลทดสอบ Antigen Test Kit ผลบวกติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะปรากฏแถบสีทั้งคู่ ทั้งที่แถบทดสอบและแถบควบคุม แปลว่าติดเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะจางหรือเห็นลางๆ หากขึ้นขีดเดียว ขีดอยู่ที่แถบควบคุม แปลว่าไม่พบเชื้อค่ะ หากไม่ขึ้นเลย แปลว่าตัวอย่างอาจจะผิดพลาด ต้องทดสอบใหม่อีกครั้งนะคะ หลังจากเราทราบผลแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปไว้เพื่อยืนยัน แยกการทิ้ง ไม่ทิ้งร่วมกับขยะทั่วไป ใส่ลงในถุงดำทั้งหมด สอง ชั้น แยกชุดละ หนึ่ง ถุงนะคะ ทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ เพื่อรอรถขยะมารับและไปทำลายทิ้งค่ะ ตามกระบวนการของเทศบาลที่เราอยู่อาศัยนะคะ ปัจจุบันบริษัทของเรายังไม่มีพนักงานคนไหนตรวจพบเชื้อนะคะ การทำงานทุกครั้งทางบริษัทจะดำเนินการก็ต่อเมื่อทราบว่าพนักงานของเราไม่พบเชื้อค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าที่มอบโอกาสให้เราได้ไปรับใช้นะคะ ดังนั้นคุณลูกค้าทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลยนะคะว่าพนักงานและการทำงานของเราจะปลอดเชื้อและปราศจากไวรัสค่ะ